สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้การจะมีรถครอบครัวนะคะ รุ่นยอดนิยมสำหรับลูกค้าที่ที่เป็นวัยทำงานกันเลยนะคะ ผู้สูงอายุวัยทำงานและชอบรุ่นนี้กันมากๆนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าฟังให้ดี เพราะการจะมีราคาพิเศษมาให้ นี่เลยค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส ขับ สี่ ตัวท็อปที่สุดในรุ่นในส่วนของ ห้า ที่นั่งนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะจะผลิตในปี สองพันสิบเก้า และจดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แต่การจะขายในราคาของปี สิบเก้า นะคะ ไม่ใช่ขายในราคาของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยได้สีดำสุดหรูหราแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับราคานะคะ วันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่อย่าช้าเลยนะคะ การต้องขอย้ำนะคะว่าคันนี้จะเป็นรุ่น ห้า ที่นั่งนะคะ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าของการนะคะ ความพิเศษยังไม่หมดสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ การบอกเลยนะคะ ลูกค้าเอาส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าลดลงจากป้ายแดงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ โอ้โห ได้ขับ CR-V ราคาลดลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังจะได้สีดำนะ ได้ตัวท็อปสุด ห้า ที่นั่ง การพูดเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะ และความคุ้มค่ายังไม่หมดของแถมขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะว่าการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ การบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน สูงสุดเอาไปเลยเจ็ดปีและดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บอกเลยว่าพิเศษทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์จริงๆนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ความพิเศษยังไม่หมดสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกคุณการอยากจะได้คันนี้ไปใช้ ทำยังไงไม่สะดวกขึ้นมาดูรถง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ดูรีวิวของการให้จบเลยนะคะ ลูกค้าสนใจโทรเข้ามาคุยกับการหรือ inbox เข้ามาคุยกับเรานะคะ การจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลย พอไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันที การก็ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บอกเลยว่าซื้อกับการมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้น แล้วก็บริการประทับใจอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะคะ เข้ามาดูกันเลย โลโก้ Honda สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็โครเมียมเงาๆ แบบนี้เลยนี่ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วคันนี้จะได้สีดำนะ การบอกเลยว่าความสวยของสีการให้เลย เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วคันนี้อย่างที่การบอกจะเป็น ห้า ที่นั่งนั่นเอง แม็กนะคะจะเป็นแม็กลาย two-tone ดำโครเมียมสวยๆ มากนะ แล้วยางจะเป็นยางกูดเยียปี สองพันยี่สิบสาม กันเลย เพิ่งจะลงดินกันเลยนะ ลูกค้าได้ยางใหม่อีกแล้ว แล้วกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว โอ้โห มีกันสาดด้วย และที่สำคัญนี่กล้องนะคะจะเป็นในส่วนของ Honda Lane Watch นั่นเอง เวลาที่เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมคะ หน้าจอตรงกลางจะแสดงภาพเลยนะคะ ให้เรารู้ว่ามีอะไรมาขวางทางเราหรือเปล่านะคะ จะได้ช่วยในความปลอดภัยนั่นเองนะคะ แล้วนะคะจะเป็นระบบ Push Start หรือว่า Keyless แล้วนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่สีเนียนๆกันเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นตัวท็อปสุดขับสี่นั่นเองนะคะ นี่เขาจะเป็น เอ ดับเบิลยู ดี นะคะ ก็คือตัวขับสี่นั่นเอง แล้วจะได้ประตูหลังไฟฟ้าแล้วนั่นเองนี่ โอ้โห พรีเมียมสุดๆนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ฝากระโปรงหลังไม่มีไขนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ แล้วนะคะภายในอย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นภายใน ห้า ที่นั่ง ความที่ได้ห้าที่นั่งเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้พื้นที่ตรงข้างหลังในการไว้ของได้อีกนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะเลือก ห้า ที่นั่ง เพราะว่ามันจะได้ไว้ของได้เยอะ แล้วตรงข้างล่างนะคะ ก็จะมียางอะไหล่จะเป็นแม็กเลยนะคะ แล้วก็เครื่องมือนะคะ อยู่ครบเลย โอ้โห บอกเลยคันนี้ภายในกลิ่นใหม่อะไรยังอยู่แล้วว่า แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบในการไว้ของนะคะ มีสัมภาระเยอะการบอกเลยว่า ซี อาร์ วี ห้า ที่นั่งเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าไปค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกนะคะ โอ้โห บอกเลยว่ามันสภาพใหม่จริงๆนะคะคันนี้ และเดี๋ยวการจะ สตาร์ทให้ดูเหยียบเบรกกด push start เลยนะคะโอ้โหเสียงเงียบมาก คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แล้วเดี๋ยวเริ่มกันด้วยตัวเบาะกันดีกว่า นี่เบาะนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองสำหรับรุ่นท็อป แล้วเบาะของ CR-V การให้ดูก่อนนะคะ คือเขาจะดีไซน์แบบว่านั่งได้สบายมากๆนะคะ รับแบบว่าด้านหลังแล้วก็ก้นเรามากๆนะคะ แล้วนะคะสำหรับการดีไซน์เขาจะเอาตัวไม้เสมือนจริงมาเล่นเลยนะคะทำให้ภายในเนี่ยดูหรูหราเลย แล้วคอนโซลนี่คันนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรเลย ได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วย นี่การชอบลายไม้เขามากเลยนะคะ คือมันทำให้รถเนี่ยดูแบบว่าไม่น่าเบื่อและดูหรูหราจริงๆ และนะคะสำหรับคันนี้ ออปชั่นคือครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะคะ หรือจะฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือด้วยบลูทูธนะคะ คือมันครบจริงๆนะ แล้วแอร์นี่จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ สามารถที่จะกด Climate แล้วก็แสดงตรงหน้าจอได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเองตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเกียร์ลูกค้าดูเขาดีไซน์ตรงนี้นะคะ สวยมากๆ แล้วไม่มีริ้วรอยเลย คือการใช้งานแบบว่าถนอมมากนะคะ เกียร์ออโต้ อันนี้เบรกมือแล้วก็มีเบรกโฮแล้ว ตรงนี้ลูกค้าไว้ชากาแฟแล้วเอาลายไม้เข้ามาไว้ตรงนี้ โอ้โห สวยมากนะคะหรูหราจริงๆเลย คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนี่การให้ดูเลยนะคะ คันนี้เข้าศูนย์ Honda นะคะ นี่เพิ่งจะเข้าเลยนะคะ เดือนนี้เลยนะคะ บอกเลยลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องเข้าศูนย์นะคะ ไปเข้าคือครั้งต่อไปได้เลยนะคะ แล้วนี่นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทางด้านซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงคุยโทรศัพท์อะไรได้เลย ทางด้านขวามือเขาจะมี Cruise Control แล้วด้วยนะคะ เราสามารถเราสามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้เลยนะคะ แล้วนี่นะคะ ไฟหน้าก็จะเปิดปิดอัตโนมัติ push start สีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า central lock คือมันครบมากๆ นี่นะคะคือคู่มือนะคะโอ้โห การบอกเลยว่ามาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ แล้วเอกสารคือครบมาก อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งาน CR-V นะคะ คู่มือการใช้งานหน้าจอนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งาน Navigator นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสมุดรับประกันนั่นเอง โอ้โห นี่เดี๋ยวการเปิดให้ดูนี่อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ ล่าสุดเจ้าของเดิมเพิ่งจะเข้ามานะคะ ไปนั่งแถวที่สองกันเลยนะคะ การชอบ CR-V รุ่นนี้มากนะคะ นั่งสบายภายในกว้างนะคะ แล้วยังได้ห้าที่นั่งอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าการเป็นคนที่เป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ มีน้องเล็กเนี่ยบอกเลยว่าการขนสัมภาระเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห จำเป็นมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีลูกเนี่ยจะรู้เลยว่าเรานี้ไปไหนมาไหนเราต้องขนไว้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้อง แล้วรุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าภายในกว้างลูกค้าดูขากันเลยนะคะ กว้างมาก แล้วมีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วสามารถใส่คาร์ซีทอะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลังก็ไว้ของน้องได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นห้าที่นั่งสามารถไว้ของได้แบบเยอะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบว่ามองหา ซี อาร์ วี ห้าที่นั่งอยู่การบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆทั้งสภาพรถทั้งสี นะคะ แล้วก็ดูแลศูนย์นะคะ ออปชั่นจัดเต็มรุ่นท็อปสุดด้วยนะคะ แล้วก็นะคะสามารถใช้ได้ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ มันได้ทั้งหมดเลยแม้ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มทำงานนะคะ แบบเป็นแฟนกันนะคะ ไม่อยากได้รถที่ที่นั่งเยอะไว้ของได้เยอะการบอกเลยว่ามันตอบโจทย์รุ่นนี้นะคะ หรือครอบครัวที่มีลูกนะคะ คนสองคนใส่ในส่วนของคาร์ซีทอะไรคือได้หมดนะคะ และมันตอบโจทย์จริงๆนะคะ แล้วภายในคือคันนี้ใหม่มากๆ ลูกค้าดูเบาะดูอะไร คือไม่มีรอยเลยอ่ะ คือเขาใช้ยังไงให้ภายในคือใหม่แล้วก็สะอาดได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยรถที่เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเนี่ยห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่คือห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าดูเลยนี่ฝากระโปรงหน้าเดิมๆไม่มีไขนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ ที่กันความร้อนใหม่มากเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัว Earth Dream นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ได้รับความยอมรับกันเลยว่าประหยัดมากๆนะคะ แล้วอึดแล้วทนไม่จุกจิกด้วยนะคะ แล้วคันนี้นะคะเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนะคะ บอกเลยว่าใช้ได้อีกนานเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่ปิดก็ง่าย เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ทางลูกค้าในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ และการก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบใช้รุ่นนี้มากๆนะคะ ด้วยความที่ช่วงล่างของเขาค่อนข้างนุ่มนะคะ ไปไหนมาไหนจอดรถง่ายนะคะ แล้วก็สมรรถนะดีไม่จุกจิกนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆ เพียงแค่ inbox เข้ามาหากันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ หรือลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่นี่บอกคุณการอยากเข้ามาดูว่ามันกว้างขนาดไหน แล้วอยากจะใช้รุ่นนี้เข้ามาได้เลยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ชื่อว่า ไลออน คาร์ รถมือสองนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ วันนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ก็เปิดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วนะคะ ซื้อสดก็ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกนะ แถมยังเซ็นเอกสารฟรีถึงบ้านแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้าน การบอกเลยว่ามีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นบริการประทับใจอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก่อนที่การจะส่งรถถึงมือลูกค้านะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ